ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสุขุสุคนครับมื้อนี้พามาเบิ่งผักหวานหลังบ้านครับ <coughs> ครับ ยอดผักหวานซึ่งผมปลูกไว้หลังบ้านครับเนาะมัน พอเด็ดแหละครับ พาเบิ่งเอ่อเอกลักษณ์ของยอดผักหวานครับเนาะ ว่ามัน เป็นทรงแนวใดเนาะครับเนาะผักหวานบ้านครับ ไปเบิ่งเลยครับ ผักมะรุมครับ เป็นอยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งพี่ครับ ครับยอด <coughs> ของผักหวานครับเนาะ ซึ่ง ก็ อ่อนครับ ครับของพันธุ์ผักหวานบ้านครับ จะมีจุด ด่างขาวนะครับเนาะนี่ครับจุดจุดด่างๆนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ นี่ครับ จุดด่างๆขาวๆที่ที่ใบเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะมีสุยอดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ซึ่ง เอ่อนี่ผมบ่ได้ตัดนะครับเนาะผมปล่อยไปให้เบิ่งนะครับเนาะ ถ้าเราต้องการเอาลำเนาะครับเนาะนี่ครับ เราก็ปล่อยไปซี่ยาวๆเนี่ยนะครับนี่ครับ ซึ่ง อ่อนนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อ่อนอัวครับ ถ้า เก็บแล้วนะครับเนาะผมเก็บประมาณนี้ครับ เก็บแล้วผมก็จะตัดลงนะครับนี่ครับ ตัดจะมันจะแตกตาประมาณนี้ครับผมจะ นี่ครับประมาณสองตาหรือสามตานี่ครับเพื่อว่า จะให้เพิ่นแตก ตาขึ้นมาน้ำแถว ก้านใบนี้นะครับเนาะ นี่ครับ หัวอ่อนนะครับนี่ครับนี่ บอบอแก่เนาะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ หย่อนแสงจังหน่อย เดี๋ยวพาเบิ่งฟัง นี่ครับ ยอดอัวอวบครับ อ่อนครับ ก็สมชื่อครับกับผักหวานครับ แต่ผักหวานนี่มันจะ เก็บได้บ่ดนเนาะครับเนาะมันเป็นเอ่อ จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ มื้อนี่ครับ เพราะว่ามัน ถ้าไปดนกว่านี้มันจะ ใบโลนครับ ใบจะโลนแล้วก็แต่ยอดยังยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ข้อเสียมันมันเก็บไว้บ่บ่ได้ดนเนาะครับเนาะ อันนี้ก้านนี่ผมปล่อยยาวไว้เนาะครับเนาะ ซึ่ง ผักหวานนี่ครับ จะยอดใหญ่ประมาณโตยาสูบนี่ครับหรือ แท่งดินสอแท่งปากกาครับนี่ครับผมมาเปรียบเทียบให้เบิ่งครับเนาะ ว่า อันนี้เป็นกิ่งแก่มันครับ แล้วก็ นี่คือยอดผักหวานครับ ยอดผักหวานนี่ จะมีเสียงเข้ามาจักหน่อยนะครับอยู่ข้างบ้านครับ อ่ายอดผักหวานนี่ถ้าถ้าอยู่กลางแดดเนาะครับเนาะจะยอดใหญ่ยอดอัวครับ จะจะทำซ้ำกับไม้เอ่อท่อพลาสติกแนวตักปลาที่ผมมามามาให้เบิ่งครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ใหญ่อัวอ่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับจะประมาณนี้เลยครับ แต่นี่มันมันอยู่อยู่ห่มเนาะครับเนาะนี่ครับ เป็นอยู่ห่มผ้าสแลนนี่ครับ มันก็เลยยอดน้อยครับ แล้วก็มี โรงเห็ดนี่ครับผมจะรื้อออกครับเพราะว่ามันมันบังแสงแดดเนาะครับเนาะผมกำลังจะรื้อออกครับ ยอดผักหวานมันก็เลยบ่ใหญ่ครับมันก็เลยอยากอัวอยากยืดแน่เนาะครับเนาะ แต่ถ้าปกติแล้ว ยอดผักหวานเฮานี่เนาะครับเนาะ จะจะใหญ่ คอก็จะยาวเนาะครับเนาะนี่ครับ คอจะยาว ซึ่งถ้า ถ้าถ้าบ่อยู่ห่มเนาะครับเนาะ คอตานี่จะยาวครับนี่ครับยาว เป็นเอกลักษณ์เพิ่นเนาะครับแล้วก็ อันนี้คนบ่นิยมคือมันเก็บไว้บ่ได้ดนเนาะครับเนาะ เก็บไว้บ่ได้ดนแล้วก็ มันอยากจะ ใบโลนคือว่านะครับใบโลนแล้วก็เหลือแต่ยอดครับแล้วก็สิคือผักบุ้งนี่ครับบัด แต่ก็ยังสามารถอ่อนครับ อ่อน ปกติแล้วนี่ ถ้า ถ้าอยู่กลางแดดเนาะครับเนาะ ยอดจะใหญ่ส่ำเอ่อดินสอหรือปากกานี่ครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของ ผักหวานครับ ซึ่งนี่ครับ ยอด อ่อนยอด เขียวนะครับยอดอ่อนยอดเขียวครับ นี่ครับ ยอดอ่อนยอดเขียว นี่ก็ อ่อนเบิดเด้ครับนี่นี่ครับ อ่อนอัวเบิดครับนี่ครับ นี่ครับอ่อนครับ บ่แก่เด้ครับนี่ ซึ่ง เดี๋ยวอีก ผมก็จะ ขยายนะครับนะซึ่งผมได้ช่ำไว้แล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ช่ำใส่ถุงไว้แล้วนะครับเนาะซึ่ง ก็เดือนกว่าแล้วครับ หรือเกือบเกือบสองเดือนแล้วมั้งครับนี่ แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปปลูกลงดินนะครับเนาะ ให้เบิ่งครับ ครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องโปแลนด์พาเลาะให้นะครับ ขอบคุณครับ